สวัสดีค่ะคุณออม สุขสันต์วันเกิดนะคะ ดิฉันเป็นลูกเจ้าของโรงแรมค่ะ รถป้ายแดงคันนี้เป็นของขวัญให้กับคุณออมนะคะ
สวัสดีค่ะคุณออม สุขสันต์วันเกิดนะคะ เป็นลูกเจ้าของบริษัท นี่ค่ะ บ้านพักตากอากาศเป็นของขวัญให้คุณออมนะคะ
พี่ออมคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ วันนี้หนูไม่มีของขวัญอะไรจะให้ หนูมีแค่ผลไม้ที่สวน
นี่แกหลีกไป
นี่ลูกชาวสวนหลีกไป
สวัสดีค่ะคุณออม สุขสันต์วันเกิดนะคะ ดิฉันเป็นลูกเจ้าของโรงแรมค่ะ รถป้ายแดงคันนี้เป็นของขวัญให้กับคุณออมนะคะ
สวัสดีค่ะคุณออม สุขสันต์วันเกิดนะคะ ฉันส้มค่ะ เป็นลูกเจ้าของบริษัท นี่ค่ะ บ้านพักตากอากาศเป็นของขวัญให้คุณออมนะคะ
พี่ออมคะ หนูชื่อมะนาวค่ะ เป็นลูกชาวสวน สุขสันต์วันเกิดนะคะ วันนี้หนูไม่มีของขวัญอะไรจะให้ หนูมีแค่ผลไม้ที่สวน เมื่อเช้าหนูเป็นคนไปเก็บมาเองเลยนะคะ
พี่ออมครับ บริษัทเราตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับพี่ บริษัทเราล้มละลายครับ
อะไรนะ บริษัทเราล้มละลายแล้วเหรอ
ใช่แล้วครับ
ฮะ บริษัทล้มละลาย ฮะ เสียเวลาฉันจริงๆ
ไม่มีตังค์แล้วอะพ่อนะพ่อ ไม่น่าให้มาเลย
ทำไมคุณยังไม่ไปล่ะครับ คุณอย่ามาเสียเวลากับผมเลย ตอนนี้ผมก็หมดตัวแล้ว
พี่รับผลไม้ก่อนนะคะ พี่ออมคะ ในนี้มีเงินอยู่ 200,000 บาท หนูได้มาจากการขายผลไม้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเงินที่ไม่มาก แต่พี่ก็เอาไปใช้ก่อนนะคะ
ไม่จำเป็นหรอกครับ จริงๆ แล้วบริษัทผมไม่ได้ล้มละลายหรอก มันเป็นแค่แผนของน้องชายผมเอง อัง ในชีวิตเนี้ย พี่ก็เคยมีแฟนมาแล้วหลายคน แต่ผู้หญิงพวกนั้นน่ะ เขาก็หวังแต่จะเอาเงินในบริษัทของเรา ก็เพราะแบบนี้แหละ พี่เลยไม่อยากคุยกับใคร
เอาแบบนี้ไหมพี่ พรุ่งเนี้ยตอนที่สาวๆมา ผมจะแกล้งมาบอกว่าบริษัทเราล้มละลาย แล้วเรามาดูกัน ว่าจะมีสาวๆคนไหน ที่พร้อมจะอยู่กับพี่แบบจริงใจ
คุณครับ คุณเป็นคนดีจริง ๆ นี่แหละ ว่าที่ลูกสะใภ้แม่ของผม